ไปต่อกันที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะคะ จังหวัดปัตตานีก็เร่งในการฉีดวัคซีนให้แก่เด็กที่มีโรคประจำตัว ล่าสุดค่ะอนุมัติเปิดเรียน on-site อีก หก โรงเรียน และแบบพิเศษอีก สี่ร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนค่ะ ที่โรงพยาบาลปัตตานีเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคเสี่ยง ภายใต้การดูแลของกุมารแพทย์อย่างใกล้ชิดส่วนเด็กทั่วไปเจ้าหน้าที่ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนที่โรงเรียน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนแบบ on-site ขณะที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปัตตานีเห็นชอบให้โรงเรียนที่ผ่านการประเมินความพร้อมไทย Stop COVID Plus ตามเงื่อนไขที่กำหนดได้เปิดเรียน on-site เพิ่มอีก หก โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนวัดศรีสุดาจันทร์ อำเภอปานาเระ โรงเรียนวัดป่าศรี และโรงเรียนชุมชนวัดปิยาราม อำเภอยะริง โรงเรียนบ้านท่าเรือ โรงเรียนบ้านนาค้อใต้ และโรงเรียนสันติศาสตร์วิทยา อำเภอโคกโพ
พร้อมกันนี้ครับได้เห็นชอบให้เปิดเรียน on-site แบบพิเศษอีก สี่ร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มัธยมศึกษาปีที่ สาม และมัธยมศึกษาปีที่ หก ให้สามารถเปิดเรียนได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ เก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยผู้เรียนและครูผู้สอนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน แล้วก็ผ่านการตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค ก่อนทุกคน เน้นย้ำให้ทุกโรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดครับ